สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับสำหรับในจุดนี้นะครับเฮาสิไปที่เลขบนนะครับเนาะไปที่เลขบนวิ่งบนตัวเดียวนะครับเฮานำเสนอเพื่อนๆไปแล้วทั้งหมด6สูตรนะครับ6สูตรก็คือเลขเด็ดนะครับเลขวิ่งบนตัวเดียว6สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็ชุดพิเศษก็คือเป็นเลขหลายตัวก็คือมันจะมีเลข4ตัวนะครับบางงวดก็ได้2ตัวบางงวดก็ได้3ตัวบางงวดก็ได้4ตัวนะครับสูงสุดก็มี4ตัวมันมีเลข4ตัวเนาะบางงวดมันก็คือกัน2ตัว3ตัวประมาณนี้นะครับเนาะจังหวะนี้ก็ได้3ตัวในชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับถ้าเราออกมาเทียบแบบนี้นะครับถ้าเราออกมาเทียบนะครับแต่ว่าเลขชุดนี้นะครับเนาะ สูตรที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ในเลขชุดนี้นะครับความเป็นไปได้สูงนะครับก็คือความน่าจะเป็นนะครับก็คือความที่มันเคยเดินในตัวเลขในชุดนี้เวลาเขาจับตัวเลขนะครับเราก็จะจับเอาตัวที่ชนไปวิ่งนะครับเนาะนี่ก็คือความที่มี เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากก็คือเอาตัวที่ชนไปวิ่งนะครับ เอาตัวที่ชนไปวิ่งแต่เลขมันสิจับคู่กันมาหรือจังใดก็มันก็บ่สามารถที่การันตีได้แต่ว่าบางงวดมันก็จับคู่กันมาบางงวดก็จับคู่กันมาถึง3ตัวบนเลยนะครับ บางงวดนะครับก็มา100หน่วยบางงวดก็มา10หน่วยจับคู่กันมาบางงวดก็มา3ตัวตรงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะความที่มันค่อนข้างที่ชัวร์ที่สุดก็คือเอาตัวที่ชน นะครับตัวที่มันชนหลายๆเนี่ยเอาไปวิ่งนะครับ นี่ก็คือ อันนี้คือเฮาหวังผลนะครับระยะหวังผลนะครับ เฮาสิบ่ออนไลน์นะครับเนาะแต่ว่าความตัวอื่นๆอาจสิกันไว้นะครับอาจจะจับคู่กันหรืออาจจะเป็น3ตัวตรงโต๊ดนะครับเนาะก็จะเป็นคู่ที่เฮากับเป็นเพื่อไว้หรือว่าเพื่อสิมันสิเป็นไปได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเอาตัวที่ชนไปวิ่งนะครับ สูตรที่1 2 3 4 5 6เนี่ย เฮานำเสนอมาเป็นเปื่อนใน6สูตรครับ แล้ววันที่เนี่ยตัวนี้เป็นเลขที่ ชนเรากับมากันนะครับเอาตัวที่ชนพวกนี้ก็มาชนนะครับจังงวดนี้นะครับงวดนี้ไม่ชน เนี่ยครับชน3ก็เด่น3นะครับพูดถึงว่าเด่น3แต่ในสูตรนี้ไม่มี3นะครับมันจะมี0 1 2มันก็มา ถ้าเขาจับคู่กันนะครับถ้าเราจับคู่กันมันก็จับคู่กันไม่ได้นะครับจับคู่กัน3 9ก็จับคู่ไม่ได้3 0 3 1 3 2ก็จับไม่ได้ จังงวดนี้นะครับนี่นะครับเนาะ เนี่ยความเป็นของมันเนี่ยครับเนาะเพราะว่าเลขมันมี0อยู่ตรงกลางนะครับ เลขมันไปที่09นะครับ09แต่เลข3ตัวนี้มันมาหลักร้อย ถ้าเฮาวิ่งก็ติดบนเลยถ้าเราวิ่งก็ติดบนนะครับ หรือว่าเฮาสิเอาพวกนี้มาจับ วิ่นใส่กัน มันก็ได้อยู่นะครับก็ได้นะครับ นี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับเลข9ตัวนี้มาหลักหน่วยนะครับเลข0ตัวนี้มาหลัก10แต่เลข3เนี่ยชนมา3ตัวนี้มาหลักร้อยนะครับจังหวัดเนาะงวดต่อมานี่นะครับชน3เนี่ยครับถ้ามันชนกัน2ตัวเนี่ยครับเลขวิ่งเนี่ยเขาจะวิ่งได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะเราจะวิ่งได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาจะเอาส่วนนี้มาเทียบกันนะครับเพื่อจะให้ได้เพราะว่าตัวนี้ นะครับมี3อยู่2สูตรมี2อยู่2สูตรเราวิ่ง2ตัวก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับมันก็คงจะกำไรมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเอาเลือกเอาเพียงตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็เลือกเขาเอามาเทียบตัวนี้แล้วมันไม่มี2มีแต่3เพราะฉะนั้นเราก็วิ่ง3ไปเลยวิ่ง3นะครับถ้าวิ่ง3เลข3ก็มาหลักร้อยอีกนะครับก็เข้าไปที่บนนั่นแหละนะครับ เนี่ยครับเนาะ จังหวัดต่อมานี่คือกันนะครับเนาะมันก็ชนเท่ากันเนี่ย3มี2สูตร9เอา2ก็มี2สูตรอีกนี่ครับมันมาเท่ากันเราจะวิ่งตัวไหนเราก็เอาตัวนี้มาเทียบนะครับเอาตัวนี้มาเทียบก็จะได้ไปที่ชนที่เลข2นะครับเลข3ไม่มีตัวที่ชนมาเนาะก็ตัดสินใจก็วิ่ง2นะครับเพราะว่า2ชนตัวนี้ก็2ก็มาที่หลักหน่วยนะก็เข้าไปที่บนนะครับเนาะวิ่งบนนะครับงวดต่อมาเนี่ยก็อันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับเนาะง่ายหน่อยเพราะมันเป็นอย่างมันมี6อยู่ทั้งหมด4 5สูตรเลยนะ6 6 6 6 6เราก็วิ่ง6เลย วิ่ง6สบายเฉิบเลยนะครับก็มาที่6มาที่หลักหน่วย งวดต่อมานี่นะครับเนาะเลขมันก็ชนกันไปที่4 4 4 4เยอะที่สุดก็คือ4สูตรนะครับแล้วก็5กับสูตรนี้นะครับตัวที่ชน2ตัวก็มี3นะครับ แล้วเราก็วิ่ง4ไปเลยก็คือชนเยอะนะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับก็มี5 5 5 5นะครับ5ถึง5สูตรเลยนะครับตัวนี้ก็มี5ตัวนี้มี5มี5แล้วก็มี5มี5ตัวนี้มี2กับ8ถ้า2กับ8แบบนี้เฮาก็จับไป2 5 8 8 2 5อะไรก็ได้นะครับเนาะเป็นตัวกันไว้นะครับตัวกันไว้นะครับเพื่อว่าเพื่อนะครับเนาะ แล้ววันที่ เลขมันก็มาที่5แล้วก็วิ่ง5 5ก็มาที่หลัก10สำหรับในงวดนี้ นะครับเพื่อนๆจะชอบไหมมันไปที่8ถึง4สูตรเลย ตัวนี้นะครับ4กับ5ตัวนี้9ตัวนี้5นะครับ มันมี5อยู่2สูตรแต่8นี่มันมีถึง4สูตรเลยนะ มีถึง4สูตรนะครับ8นะครับมีถึง4สูตรเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้ก็ตัดสินใจได้เลยว่าวิ่ง8หรือว่าบางที่เราจะ8 9 5 8 8 9 4 8 4 9 8เพราะ5มันมี2ตัวก็เอาตัวเดียว8ก็เอาตัวเดียว9ก็เอาตัวเดียว4เอาตัวเดียวนะครับแต่ยืนไปที่8 5 4 8 5 9อะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะเราจะจับ3ตัวเพื่อไว้นะครับแต่ว่านะครับสำหรับในคลิปนี้เราสิมานำเสนอตัวนี้ก็คือนะครับ วิ่งตัวเดียวสูตรที่7เราจะไปที่วิ่งตัวเดียวสูตรที่7นะครับ สูตรที่7จะได้เป็นตัวไหนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเนาะมันก็ยืน8ไปแล้วนะครับเนาะ8มันมีถึง4สูตรเลยนะครับ5มี2สูตรนะครับ แต่ว่าถ้าความเป็นไปได้นะครับตัวที่จะมาคู่กับ8หรือจะมาคู่กับนี่ตัวนี้ตัวที่มันเด่นเนี่ยเนาะนะครับ ถ้าเป็น4ก็มีตัวเดียวถ้าเป็น9ก็มีตัวเดียวถ้าเป็น5มี2ตัวเป็นไปได้ไหมว่าเราจะจับคู่เป็น8 5 5 8 นะครับถ้าเขาไม่มั่นใจเราก็วิ่ง8ไปเลยนะครับ หรือนะครับวิ่ง5ถ้าเราชอบ5 5มันมี2สูตรก็วิ่ง5ได้แต่ว่า9กับ4มีความเสี่ยงเพราะมันเป็นอย่างมันมีสูตรเดียว มันมีสูตรเดียวเราก็จะไม่วิ่งนะครับเราจะวิ่งตัวที่มันมีเยอะตัวนะครับก็คือมีหลายสูตรก็คือมันชนมาเยอะนะครับเพราะว่าสถิติของความเป็นมาของเลขทั้งหมดนี่นะ6สูตรนี่นะครับ7กับสูตรนี่เนาะ ตัวไหนที่ชนเยอะตัวนั้นมา เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับในคลิปนี้เฮาสิไปที่ วิ่งบนตัวเดียวสูตรที่7นะ ไปที่สูตรที่7นะครับวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่7นี่คือวิ่งบนตัวเดียวสูตรที่7นะครับเดี๋ยวห้อสีมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนนะครับวิ่งตัวเดียวสูตรที่7นะครับ ในชุดนี้นะครับการประมวลผลนะครับใช้หลักหมื่นหลักพัน3ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก5คงที่ได้เลขตัวเดียวนะครับเดี๋ยวห้อสีมาไปทีละงวดเลยนะครับไปไวๆจากหน่อยนะครับเนาะหลักหมื่นเลข6เนาะที่บวกไว้เลยนะครับเพื่อความง่ายนะครับหลักหมื่นเลข6หลักพันเลข9 3ครั้งเป็น27ได้7นะครับหลักร้อยก็เลข6 2ครั้งได้2นะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างก็เลข6 2ครั้งได้2นะครับ แล้วก็บวก5คงที่นะครับ เนี่ยครับเนาะบวกกันมาเลย6บวก7เป็น3บวก2เป็น5บวก2เป็น7 7บวก5ก็เป็น2นะครับได้2นะครับ วิ่งตัวเดียวได้2นะครับ หาเลขออกไปที่2 2 7นะครับ2ตัวนี้นะครับก็จะมาที่2ก็จะมาที่หลักร้อยสิบนะครับก็มานะครับ มันต่อมานะครับเนาะ นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข6นะครับหลักพันก็เลข6 3ครั้งเป็น18นะครับหลักร้อยเลข2 2ครั้งเป็น4หน่วยล่างก็เป็น5 2ครั้งได้0บวก5คงที่นะครับ6บวก8เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น3นะครับได้3ได้3นะเลขออกไปที่3 8 8นะวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรที่7นะครับนะ เลข3ตัวนี้ก็จะมาที่หลักร้อยนะครับก็มาที่ตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวเนาะ งวดต่อมานะครับหลักหมื่นคือเลข1นะครับหลักพันคือเลข3 3ครั้งเป็น9นะครับแล้วก็หลักร้อยก็เลข3 2ครั้งเป็น6แล้วก็หลักหน่วยล่างก็เลข6 2ครั้งเป็น2นะครับบวก5คงที่นะครับ1บวก9เป็น0บวก6เป็น6 6บวก8 6บวก2เป็น8บวก5เป็น3ได้3อีกนะครับตัวนี้ได้3อีกนะครับแล้วเลขออกไปที่3คือเก่านะครับ0 9เนาะนะครับ นี่ครับก็จะมาที่หลักร้อยนะวิ่งตัวเดียวนะครับตัวนี้ วิ่งตัวเดียวนะครับหมดต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลข5นะครับ หลักพันคือเลข1 3ครั้งก็ได้3นะครับ หลักร้อยก็เลข3 2ครั้งเป็น6นะครับหลักหน่วยล่างก็เลข7 2ครั้งเป็น4บวก5คงที่นะครับ บวกกันไปเลยนะครับ5บวก3เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น3ได้3อีกนะครับ ได้3อีกนะครับแล้วเลขออกไปที่3 5 2นะครับ โอ้โหตัวนี้นะครับหมันหลักร้อยนะครับหมันหลักร้อยตัวนี้ นะครับมาหลักร้อยยาวเลยนะครับนะครับ มาหลักร้อยยาวเลยนะครับมาต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลข5หลักพันก็คือเลข9 3ครั้งเป็น27นะครับหลักร้อยก็เลข3 2ครั้งเป็น6นะครับ หลักหน่วยล่างก็เลข0 2ครั้งได้0บวก5คงที่นะครับนอกบวกกันไปเลย5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น8 8บวก5เป็น3ได้3อีกนะครับ ได้3อีกนะครับเนาะเลขออกไปที่392นะครับ ตัวนี้มาหลักร้อยนะครับ มาหลักร้อยยาวเลยนะครับยาวเลยหลักร้อยนะครับตัวนี้ มาหลักร้อยยาวเลยนะครับ ต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลข0หลักพันคือเลข7 3ครั้งเป็น21หลักร้อยก็เลข3 2ครั้งเป็น6หน่วยล่างก็เลข6 2ครั้งเป็น2นะครับ บวก5คงที่นะ ครับ0บวก1ได้1 1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก5เป็น4นะครับได้4นะครับตัวนี้ได้4นะครับเลขออกไปที่2 4 6 2 4 6มาหลัก10นะครับ วันนี้มาหลัก10วิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งบนตัวเดียว นะครับ มาต่อมานะครับหลักหมื่นคือเลข4นะครับ หลักพันก็เลข9 3ครั้งเป็น27นะครับหลักร้อยก็เลข2 2ครั้งเป็น4นะครับหลักหน่วยล่างก็เลข1 2ครั้งเป็น2นะครับบวก5คงที่นะครับ7บวก4เป็น1บวก2 4เป็น5นะครับ5บวก5เป็น0เหลือ2ตัวเดียวนะเหลือ2ตัวเดียว นะครับ ก็ออกไปที่3 2 4นะมาหลัก10นะครับ3 2 4เลข2นะครับ มาที่หลัก10นะครับ นะครับเนาะ มาต่อมานะครับเนาะหลักหมื่นก็เลข4หลักพันก็เลข5 3ครั้งเป็น15หลักร้อยก็เลข3 2ครั้งเป็น6หน่วยล่างก็เลข6 2ครั้งเป็น2บวก5คงที่นะครับตัวนี้ ครับ4บวก5เป็น9 5 9บวก6เป็น5นะครับ5บวก5ก็เป็น0เหลือ2ตัวเดียวก็ได้2อีกนะครับงวดได้2ได้2งวดล่าสุดนี่นะครับ852นะครับ นี่ครับ852นะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลข2ตัวนี้ก็มาที่หลักหน่วย นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ หลักหมื่นคือเลข1หลักพันก็คือเลข1 3ครั้งเป็น3นะครับ หลักร้อยเลข8 2ครั้งเป็น6หลักหน่วยก็เลข0 2ครั้งได้0นะครับแล้วก็บวก5คงที่นะครับ เนาะบวกกันเลยนะครับ1บวก3เป็น4 4บวก1บวก3เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก5ก็เหลือ5ได้5ครับ ได้5นะครับในสูตรที่7ได้5นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับตัวนี้นะครับสูตรที่7ได้5นะครับเทียบกับตัวนี้ นะครับในทั้งหมดนี้6สูตร7กับสูตรนี้ตัวเดียวเนาะนะครับ ในเลขสูตรนี้นะครับ เดินมาตั้งแต่2.7เลยนะครับเดินยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเทียบตั้งแต่309เนาะ309เนี่ยครับการประมวลผลออกมาในสูตรที่7ได้3นะครับ ได้3ถ้าได้3ก็ชนเลยนะครับชน3อีกแล้วนะครับชน3งวดต่อมาได้4นะครับแล้วงวดต่อมาได้3อีกนะครับ งวดต่อมาก็ได้3อีกสูตรที่7นะครับได้3 3ชน3ตัวนี้นะครับชน3ตัวนี้มาละร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ได้3อีกนะครับได้3อีก ได้3อีกครับ ก็จะมาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับได้4นะครับเนี่ยตัวนี้มีความแตกต่างนะมี4ได้4นะ ได้4มาหลัก10นะครับตัวนี้ได้4มาหลัก10นะครับงวดต่อมานะครับ ก็จะได้ไปที่เลข2แตกต่างนะครับมีความแตกต่างมันเลข2นะ2นะครับ2ก็มาหลัก10นะครับเนาะนี่2นะ3 2 4นี่มาเต็มเลยนะครับ3 2 4มาเต็มนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ งวดล่าสุดนี่ตัวนี้ได้2นะครับนี่ได้2นะครับ ได้2เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับเนาะได้2ก็มาหลักหน่วยเนาะงวดนี้ได้5นะครับ เนี่ยครับ ถ้าได้5นะครับก็ชน5นี่3สูตรเลย1 2 3เพราะฉะนั้น5กับ8มีความเป็นไปได้ใน3ตัวบนนี้จะมี8กับ5นะครับจะมี8กับ5 9กับ4นี่เราไม่แน่นะครับเนาะ9นี่ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น8 9 5 9นี่อาจจะมาหรือไม่มานะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะก็วิ่งตัวที่มันมีเลขเด็ดสุหลายตัวนะครับก็เลข5นี่ก็มี3นะครับเลข5มี3 1 2 3เลข8มี1 2 3 4 3กับ4ก็แต้มเดียวนะครับชอบตัวไหนก็วิ่งตัวนั้นบางทีอาจจะชอบ5บางทีอาจจะชอบ8แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันจะมี0มี7มี8เพราะฉะนั้น8ตัวนี้ติดล้านเปอร์เซ็นต์ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะต้องวิ่ง8เนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับในงวดนี้เนาะนี่ก็คือสูตรที่7นะครับการเดินของตัวเลขนะครับเนาะก็ เดินนะครับ ต่อเนื่องเดินต่อเนื่องนะครับในสูตรที่7นะครับการเดินของตัวเลขเนาะนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเทียบแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้3ตัวบนนะครับในเลข เด่นบนวิ่งบนตัวเดียวเนี่ยครับเทียบหลายๆสูตรเนี่ยนะครับตัวไหนมาเยอะๆเนี่ยก็เอามาจับคู่กันได้เลยนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับเนาะ นี่นะครับสำหรับในสูตรที่7เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะเจอเรื่องคำนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยใกล้สิได้บทสรุปแล้วใกล้จะได้บทสรุปใน3ตัวบนของเรานะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนี่ก็คือเป็นการเทียบชนในทั้งหมดนี้รวมทั้งหมดแล้วจะเป็น8สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะครับ8สูตรนะครับ8สูตรไม่ได้อยู่3ตัวที่ชนเด่นก็คือชน5แล้วก็ชน8นะครับ9ไม่ชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้มาที่8กับ5นะครับ8กับ5 2ตัวนี้อยู่ในเลขบนใน2ตัวนี้จะอยู่ในเลขบนนะครับเนาะในงวดนี้นะครับแล้วตัวที่3ก็คือเลข9ตัวเลือกนะครับเนาะ นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับตัว9นี้มีตัวชนไหมนะครับมีตัวชนไหมถ้าไม่มีตัวชนนะครับก็จะอาจจะจับเป็น8 8 5 9 8 5อื่น นะครับ8 5 9แล้วก็8 5ตัวอื่นนะครับ8กับ5ต้องอยู่ใน3ตัวบนนะครับแล้วอีกตัวที่3นะครับก็เลือกนะครับเลือกอาจจะเลือกเอาตัวไหนหรือว่ามีสุดเด่นสุดอื่นไหมนะครับ นอกจาก 9 นะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับแอนเซียวยังเซมนี่เนาะนะครับในวิ่งบนทั้งหมด 8 สูตรนะครับตัวเดียว 7 สูตรนะครับส่วนหลายตัวมี 1 สูตรนะครับเนาะนะครับ ความน่าจะเป็นการเดินของตัวเลขมันมาแบบนี้เราจะจับเป็นตัววิ่ง เพราะว่าเราจะเอาให้ถูกไว้ก่อนนะครับถูกไว้ก่อนนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ